อมึงพากูไปทุ่งนาของมึงอ่ะก็แดกแต่ส้มตำเนี่ยวันนี้กูพามึงมาภัตตาคารหรูๆของฝรั่งเลยนี่มึงต้องกินอย่างนี้ Caesar salad
ฮะ
Caesar salad เออไม่ต้องพูดเอาแดกเหอะแดกเหอะ
ให้กูกินเหรอ
ก็ผม ตั้งใจเสือให้พี่กินไง คงดีนะเนี่ย ใส่ตะเกียบทำไมมันก็ใช้ส้อมที่ใหญ่บ้า
เอ้ยแม่งทำอะไรไม่ถูกใจ โอ้มันเยอะอะ
เยอะมันก็กินทีละคำดิ
มันมีแต่ผัก
ก็ผักไงสลัดอะมีแต่ผักอะ
ให้กูกินเหรอกินอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมึงไม่เคยกินจริงเหรอ
ไม่เคย
ซีเซอร์สลัดนี่นะ
ไม่เคย
โอ้โหคนอะไรไม่เคยกินวะ
กินเนี่ย
เออแดกไปมันอร่อยอ่ะเดี๋ยวกูแดกให้ดู อร่อย นะเป็นไง อ้าว ตำปลากุ้งอีกแล้ว อ่ะกูแดกเองก็ได้